สวนยางพาราที่ขึ้นทะเบียนกับกยท อย่างถูกต้องมีอยู่ทั้งหมด กี่ล้านไร่ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆอยากรู้ฟังให้ดีนะครับมีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบแปด ล้านไร่ครับอันนี้คือที่ขึ้นทะเบียนนะครับอย่างถูกต้องนะครับที่ขึ้นทะเบียนกับกยทนะครับส่วนนะครับอีกเกือบสิบล้านไร่นะครับไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับอาจจะเป็นของนายทุนนะครับหรืออาจจะเป็นของ อ่าเอกชนนะครับอันนั้นไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับส่วนที่ขึ้นทะเบียนไว้มีอยู่สิบสี่ล้านกว่าไร่นะครับยางเล็กนะครับที่ปลูกใหม่เลยนะครับยางเล็กอายุตั้งแต่หนึ่งปีถึงเจ็ดปีนี่นะครับมีอยู่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสน หนึ่งหมื่นหกพัน ยี่สิบสี่ล้านไร่ครับเพราะนั้นนะครับยางเล็กก็ ไม่น้อยเลยนะครับเกือบสองล้านไร่เลยนะครับที่ขึ้นทะเบียนไว้นะครับเพราะนั้นนะครับอันนี้คือข้อมูลสวนยางจากกยทนะครับถ้าเพื่อนๆมีปัญหาหรืออยากรู้อะไรนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ